สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีแสงแดด <laughs> วันนี้ตื่นสายนะครับเพื่อนๆ ก็ ประมาณเจ็ดโมงแล้วนะ แล้วก็วันนี้ก็วิ่งออกบ้านมาได้เกือบๆสองกิโลเมตรแล้วนะครับ หลังจากที่วันนั้นเนี่ย ไปวิ่งทางครอสมานะครับ ก็ ติดใจมากครับเพื่อนๆมันนุ่มมันละมุนนะครับ แต่ว่ามันจะกินแรงหน่อยนะ แต่ผมว่าผมชอบทางนั้นแล้วแหละ เดี๋ยวคงจะต้องปรับ อ่า ปรับตารางวิ่งนะครับ เอาทางดินทางอะไรเนี่ย ไปใส่ในตารางวิ่ง ตารางวิ่งสัก อ่า อาทิตย์ละหนึ่งวันนะครับ ก็ จริงๆอ่ะ ตารางวิ่งของผมเนี่ย ต้องปรับใหม่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า เวลาเลิกงานเปลี่ยนไปนะครับ วันธรรมดาเนี่ยหลังเลิกงานเนี่ยคงจะไม่ได้วิ่ง สิบกิโลเมตรทุกวันเหมือนปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับ ว่าจะปรับเป็นยังไงนะครับ ก็ ลดลดระยะเวลาระหว่างสัปดาห์ลงนะครับ แล้วก็ ไปเน้นวิ่งยาวระหว่าง วันหยุดเอานะครับ เรื่องของตารางวิ่งเนี่ย เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงเนาะ วันนี้ก็สบายๆครับเพื่อนๆเช้าวันหยุด ก็วิ่งไปคุยไปเนาะเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้กี่กิโลเมตร นะครับ เนี่ยฝนทิ้งช่วงก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม แต่แดด แดดยังโหดอะวันนี้ ก็ประมาทไปหน่อยนะครับ ไม่ได้เอาแว่นกันแดดมานะครับคิดว่า น้องมูหลานยังไม่ไป <laughs> จริงๆถ้ารู้ว่า แดดจะออกอย่างนี้นะ ผมคงเลือกไปทาง ทางดินแล้วล่ะ เพราะว่าเมื่อวานเย็นเนี่ย นั่งดูเส้นทาง ที่จะพาเด็กแก๊งไปลุยนะครับ ก็เป็นทาง cross country นะ แต่ยัง ไม่ได้ตกลงวันกันนะครับว่า จะไปวันไหนจริงๆอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ที่เลือกมาเส้นทางนี้เนี่ย ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่า มันมีความหลังสำหรับผมอยู่นะครับ สามกิโลเมตรละ ก็วันนี้เลือกใส่เจ้านก mizuno waverider Neo มานะครับ เพราะว่า เป็นรองเท้าอีกคู่หนึ่ง ที่ผมมีนะครับ แล้วก็ มัน support มันพยุงข้อเท้าพยุง ไอ เท้าได้ดีนะครับ วิ่งแล้วเท้าเราไม่เป๋ครับเพื่อนๆ มันมั่นคงเนาะ ที่ผมเลือกมาเส้นทาง อ่าเส้นทาง ถนนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็ วันนี้อยากจะมาเล่า เรื่องราวการวิ่งของผมเล็กๆน้อยๆนะครับ เอาเป็นตอนๆไปเนาะ ก็คือผมเริ่มต้นวิ่งยังไงบ้างนะครับ ก็ต่อจากตอนที่ผมลดน้ำหนักใช่ไหมครับ ก็ weight training แล้วก็ ไอ กระโดดเชือกนะครับ น้ำหนักลงมาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ หลังจากนั้นผมก็มีความคิด อยากจะวิ่งนะครับ แต่ไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับ การวิ่งไอ ระยะไกลเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ ซื้อรองเท้าคู่แรกตอนนั้น จำได้ว่าซื้อรองเท้าแพนนะครับ รุ่นรันไดอะไรสักอย่างนี่แหละ ราคาประมาณหกร้อย ราคาประมาณหกร้อยบาทนะครับ ซึ่งซื้อมาก็ รองเท้า นักเรียนรองเท้าใส่ทำงานเบอร์อะไรผมก็ซื้อเบอร์นั้นเลยครับก็คือ สมมติเท้าผมยาวยี่สิบห้าเซนใช่ไหมครับ ผมก็ซื้อเบอร์เจ็ดเลย ไม่มีการเผื่อมีการอะไรสักอย่างเลยนะครับก็ จริงๆ สำหรับคำแนะนำมือใหม่นะครับที่จะหาซื้อรองเท้าวิ่งนะครับ ผมแนะนำหนึ่งอย่างก็คือหนึ่ง ให้เราเนี่ยเอาเท้า ข้างที่มันยาวอ่ะบางทีเท้าคนเรามันยาวไม่เท่ากันเนาะ ทาบลงบนกระดาษแล้วก็วาดนะครับ วาดเท้าดูนะครับหลังจากนั้นก็วัด วัดความยาวก่อนนะครับ อย่างของผมเนี่ยยาวยี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ เสร็จแล้วก็วัดด้านที่กว้างที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่บริเวณ จมูกเท้าครับก็คือ บริเวณ อ่าโคนนิ้วนะครับ ของผมเนี่ยยาวยี่สิบห้าเซนแล้วก็ กว้าง สิบจุดห้า นะครับซึ่ง ถ้าไปเทียบในตารางเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่หน้าเท้ากว้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการเลือกรองเท้าเนี่ยมันก็จะมีอยู่ สองหลักใหญ่ๆนะครับ ก็คือหนึ่ง เวลาเราซื้อรองเท้าเนี่ยแนะนำให้เป็นเซนติเมตรนะ สมมติเท้าผมยาวยี่สิบห้า ผมก็ไปซื้อรองเท้าเบอร์ยี่สิบหกเซนครับเพื่อนๆ เผื่อไปอีก หนึ่งเบอร์นะครับ เผื่อไปอีกหนึ่งเบอร์หรือบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ย ที่ ตัวรองเท้ามันเรียวมันแคบเนี่ย ก็ เผื่อไปเลย หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็จะกลายเป็นเบอร์ ยี่สิบหกจุดห้า นะครับ แต่หลังๆมาเนี่ย ผมก็เริ่ม รู้เริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นนะครับก็เลย เลือกซื้อรองเท้าเฉพาะที่มันเป็นแบบ อ่า สอง อี หรือว่าแบบ Y แบบหน้ากว้างนะครับเพื่อนๆ ก็ซื้อเบอร์ยี่สิบหกนั่นแหละ ก็ใส่สบาย นะครับ อันนี้ถือว่าเป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะที่มาแชร์ให้เพื่อนๆ รู้นะครับสำหรับการ เลือกซื้อรองเท้าวิ่งนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยผมว่า ไปลอง นะ ไปลองที่ร้านที่เขาขายรองเท้าวิ่งอะครับ พนักงานเขาก็จะมีความรู้มีอะไรแนะนำให้เราได้ว่า อ่าเราวิ่ง มาระดับไหน มือใหม่ไหมหรือว่าวิ่ง สิบโลยี่สิบเอ็ดโลแล้วนะครับก็ ไปที่ร้านดีกว่านะครับอย่าซื้อออนไลน์เหมือนผมเลย เดี๋ยวมันจะพลาด เมื่อกี้ก็มัวแต่คุยเรื่องรองเท้า ลืมไปเลยว่าผมเริ่มต้นวิ่งได้ยังไงบ้างนะครับ ก็ หลังจากได้รองเท้ามาแล้วใช่ไหมครับ ผมก็ วิ่งเลย นะครับ ก็จำได้เลยว่า วิ่งครั้งแรกเนี่ย จากบ้านไปหน้าปั๊มน้ำมันนะครับ กี่เมตรวะ สามร้อยเมตร เรียบร้อย <laughs> หอบแดก เดินกลับบ้านเลยครับ ก็วิ่งได้เท่านั้นแหละครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็มาคิดละเอ๊ะ เอ๊ะทำไม เราเนี่ยมัน วิ่งแบบอ่อนมากเลยวะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับเพราะว่า อ่า กล้ามเนื้อหรือว่า ไอ้อะไรอะ หัวใจเราเนี่ย มันยังไม่ แข็งแรงนะครับระบบ แอโรบิกในร่างกายเราเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงนะครับ มันก็เลยวิ่งได้เท่านั้นแหละครับเพื่อนๆ แต่ผมก็ไม่เลิกนะ ผมก็วิ่งทุกวันเลยตอนนั้นอะจำได้ หลังจากที่วิ่งไปหน้าปั๊มน้ำมันเนี่ย มันเหนื่อยแล้วผมว่าโอ้ mindset ของผมเนี่ย จะเป็นคนที่ อ่า อาย ระแวงคนอื่น กลัวเขาจะมองครับเพื่อนๆ นะ ก็เลยลอง มาวิ่งในซอยบ้านตัวเองดูก่อนนะครับ ระยะทาง ไปกลับเนี่ยก็ประมาณ สี่ร้อยเมตรนะครับ ในซอยบ้านผมนะ ไปกลับสี่ร้อยเมตร ก็สองรอบครึ่งนะครับได้หนึ่งกิโลเมตร ก็วิ่งในซอยอยู่อย่างนั้นนะ วิ่งเช้าบ้างวิ่งเย็นบ้างนะครับ วิ่งจน อ่าร่างกายมันชินนะครับเพื่อนๆระบบมันปรับ อ่า ปรับการใช้พลังงานปรับกล้ามเนื้ออะไรได้แล้วก็ ตอนนั้นรู้สึกจะได้ประมาณ สี่ห้า โลนี่แหละ ก็ซ่าเลยครับ ก็ออกมาเส้นถนนใหญ่ที่ ผมวิ่งมาจากบ้านเมื่อกี้แหละนะครับ ถือว่าเป็นถนนเส้นครูของผมเลยนะ ก็ไม่รู้จะไปวิ่งที่ไหนอ่ะ อย่างที่บอกนะครับผมเป็นคนขี้อายแล้วก็ชอบคิดว่าเออ คนอื่นเขาจะสนใจ มองเรา อะไรยังไงเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ปรับ mindset ใหม่แล้วนะครับ อ่า เพื่อนๆมือใหม่หลายคนก็เหมือนกันนะครับลองปรับ mindset ดูว่า เราวิ่งเพื่อตัวเราเองเนาะ มันไม่มีใครมาสนใจเราหรอกครับเพื่อนๆเราอยากวิ่งเราอยากทำอะไรเราก็ทำไปเถอะ นะครับตราบใดที่มันไม่ ผิดกฎหมายแล้วก็มันไม่ไปละเมิดสิทธิ์ ของคนอื่นเขานะครับก็ทำไปเลยนะครับ ก็ผมก็นำ mindset อันนี้แหละมาปรับใช้ในการที่ผม เริ่มทำไอ้ YouTube นะครับ จริงๆถามว่าผมอายไหมผมก็อายแหละนะ แต่ก็ อยากทำอ่ะ อยากแบ่งปันเรื่องราวการวิ่งอยาก ส่งต่อกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปวิ่งก่อนคุยเยอะละ แดดเต็มๆ <laughs> แต่ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ เพราะว่าตอนเช้าฝนก็ตกอยู่นะครับ ก็หลังจากที่ผมเนี่ย อ่า ห้าวนะครับ วิ่งได้ห้าโลละ คิดว่าตัวเองเนี่ยโอ้เท่ที่สุดในหมู่บ้านละ แต่มันเป็นการวิ่งที่มันเหนื่อยนะครับเพื่อนๆมันเหนื่อยมากๆห้ากิโลเมตรของผมเนี่ย ทำไมมันเหนื่อยจังวะ ผมก็เลย มานั่งหาข้อมูลมานั่งคิดละ ว่าเออ การที่เราจะวิ่งระยะไกลขึ้นเรื่อยๆเนี่ย อ่าหลักการสำคัญเนี่ย มันมีอยู่สองสามข้อนะครับก็คือหนึ่งเนี่ย อ่าเรา ควรจะวิ่งช้าลงหน่อยนะครับ เราจะมาใช้ความเร็วระดับห้ากิโลเมตร กับสิบกิโลเมตรยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรเนี่ยเท่ากันเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับ เราต้องลดความเร็วลง เอาระยะที่เรา อ่า วิ่งต่อเนื่องได้นะครับ แต่ถ้าวิ่งต่อเนื่องไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของพี่ๆที่เขาใช้ ในการวิ่งอัลตร้านะครับก็คือ วิ่งสลับเดินครับเพื่อนๆก็ ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้อยู่นะ ผมจะใช้การวิ่ง ประมาณสองกิโลเมตรนะครับแล้วก็เดินอีกประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรนะครับเพื่อนๆ สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่เราเดินเนี่ยเราก็จิบน้ำนะครับ ก็มันก็จะพอดีกับจุดให้น้ำตามงานวิ่งนะครับเพื่อนๆ นะ วิ่งช้าลง วิ่งสลับเดิน นะครับ วิ่งเหมือนเดินอ่ะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยจากที่ผมห้าวๆเนี่ยวิ่งห้ากิโลเมตรเนี่ย เพจห้าเพจหกนะ ผมก็ลดความเร็วลงมาเหลือแค่เพจเก้าเพจแปดเพจเก้านะครับ ก็เออ ระยะมันก็เพิ่มขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ ห้ากิโลเมตรแปดกิโลเมตร สิบกิโลเมตร จนช่วงหลังๆมาเนี่ย ผมก็สามารถไปแตะที่ ตอนนี้สูงสุดผมวิ่งได้อยู่ที่ ยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับ ตอนนั้นรู้สึกจะวิ่งไปกวานพะเยานี่แหละ ใช้เวลาประมาณ ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าเป็นภารกิจ ที่ผมจะต้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้ามไปอีกนะครับต้องยืนบนขาคู่นี้เนี่ยให้ได้เกินสี่ชั่วโมงอีกนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือ สำหรับนักวิ่งหน้าใหม่ ที่อยากจะเพิ่มระยะนะครับ ก็ สำคัญเลยก็คืออย่าลืมเติมน้ำนะครับเพื่อนๆ กินน้ำทุกๆ สองถึงสาม กิโลเมตรแล้วก็ ถ้าเลยหนึ่งชั่วโมงไปแล้วเรายังไม่หยุดวิ่งนะครับ ก็หาเกลือแร่หาขนมอะไรมาทานเล่นเส้นทางนี้แหละครับเพื่อนๆที่เป็น เส้นทางที่เป็นจุดเริ่มต้นของการวิ่งของผมนะครับ แต่ ช่วงหลังๆมาเนี่ยผมก็ ไม่ได้ค่อยมาวิ่งบ่อยนะครับเพราะว่า ไอ้รถมันเยอะนะครับ รถพ่วงรถ สิบล้อสิบแปดล้อเนี่ยมันเยอะนะครับเพราะว่าการทำมาค้าขายมันเจริญขึ้นนะเนาะ ผมก็จะเลือกวิ่ง เส้นนี้เนี่ย เดือนละครั้งสองครั้งเองนะครับเพื่อนๆ ก็จะเลือกเป็นเช้าเช้าวันหยุดอย่างนี้แหละครับ ไม่อย่างนั้นนี่ไม่ไหว แฟนบอกว่าเดี๋ยวรถจะเอาผมไปกินสักวันแล้วครับเพื่อนๆ ก็วิ่งนานนะเส้นนี้เนี่ย วิ่งทุกวันสองปีอะเพื่อนๆรู้หมดอะจุดกลับตัวตรงไหนได้กี่กิโลเมตรนะครับ เนี่ยถ้ามาถึงตรงนี้เนี่ย ถ้ากลับไปบ้านนะ มันจะได้หกกิโลเมตรพอดีครับเพื่อนๆ แต่เป็นไงเซียน วิ่งจนชำนาญทางอะ แดดหายไปแล้ว ทีแรกว่าถ้าแดดดีๆเนี่ย วันนี้จะล้างรถนะเนี่ย สงสัยไม่ได้ล้างอีกแล้วมั้ง ก็ สรุปง่ายๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยอย่าไปเครียดนะครับเพื่อนๆ เราก็วิ่งเอาเท่าที่เราไหวนะครับ วิ่งไม่ได้เราก็เดิน เดินให้มันครบระยะไปเลยนะครับ ถ้ามีเวลาก็เดินมันทั้งวันเลย เอาเหมือนผมเมื่อวันก่อนอะ ไปวิ่งตอนเที่ยงเลยครับเพื่อนๆ ใจมันคันละมันอยากไปละมันก็ต้องไปอะเนาะ ผมเนี่ย โดนน้องๆเดอะแก๊งเนี่ย น้องๆเพื่อนๆเดอะแก๊งนะครับ หรือว่าเป็น อ่าพี่ๆในกลุ่มเนี่ย ชวนไปวิ่งงานวิ่งนะครับ ผมก็ปฏิเสธไปตลอดเลยนะครับ เพราะว่าผมมีหลักคิดของผมอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ก็มันก็ไปตรงกับโค้ชหลายๆท่านนะ ที่เขาแนะนำเรื่องสุขภาพนะครับเขาบอกว่า ถ้าเราวิ่ง อ่าแล้วมีความสุขเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป ลงงานวิ่งหรือว่าอะไรนะครับเนี่ย วิ่งเล่นแถวบ้าน วิ่งกับเพื่อน วิ่งเปลี่ยนสถานที่ ซื้อรองเท้าใหม่มาวิ่ง ทำยังไงก็ได้ให้การวิ่งของเรามันไม่น่าเบื่อครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นหลักคิดของผมนะ แต่ถามว่าผมจะลงงานไหม ก็ถ้ามีโอกาสก็จะลงอยู่นะครับ แต่ก็ ไม่รู้นะเพราะว่า มันก็มีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเงินนะครับ ผมก็ ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดที่จะไปลงงานวิ่งบ่อยๆนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยหลักเลยสำหรับผมนะครับ ก็คือ เรื่องเงินนะครับ เพราะว่างานวิ่งเดี๋ยวนี้ก็แพงเนาะ ระยะฮาล์ฟเนี่ยก็หกเจ็ดร้อยแปดร้อยบาทเนี่ย ก็ คงยังไม่ลงอะครับเพื่อนๆ แล้วก็สำคัญเลยเนี่ย ผมฟังไอ้ โค้ชเอิญแล้วก็ฟัง อ่านักวิ่งต่างประเทศนะครับเซตนะครับ เขาบอกว่าถ้าเพื่อนๆอยากวิ่ง ให้ดีวิ่งให้มีความสุขเนี่ย เพื่อนๆควรจะสมสะสม base endurance หรือว่า วิ่งในโซนแอโรบิกเนี่ยโซนสองโซนสามเนี่ย ให้มันได้ชั่วโมงหรือว่า mileage เยอะๆนะครับ อย่าง โค้ชเอิญเนี่ยเขาก็บอกว่า อ่าการวิ่งโซนสองโซนสามเนี่ย base endurance เนี่ย ควรจะถูกใส่ในตารางวิ่งเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนซ้อม speed work เนี่ย อ่าค่อยไปซ้อมทีหลังนะครับใกล้ๆใกล้ๆงานแข่งนะครับช่วง สามสี่ เดือนสุดท้ายนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ขณะที่เราเก็บระยะทั้งปีเนี่ย เก็บระยะทั้งปีเนี่ยเราก็วิ่งอย่างเงี้ย โซนสองโซนสามไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆแต่พอเราคิดไว้ละ อีก สี่ห้า เดือนนะฉันจะลงงานนี้อ่ะเราค่อยเพิ่มตาราง speed work เข้ามานะครับ แต่ผมแต่ผมยังไม่มีนะ ไม่มี tempo ไม่มี interval นะครับ เพราะว่า ผม ไม่อยากเครียดกับ ตรงนั้นนะครับ อย่างของเซตก็เหมือนกัน เซตอะไรสักอย่างนี่แหละที่เขาชอบรีวิวรองเท้าครับเพื่อนๆที่เป็นฝรั่งนะ เขาก็บอกว่าเนี่ย ถ้าคุณไม่มีพื้นฐานทางด้านกีฬาเลยเนี่ย คุณควรจะซ้อม base endurance เนี่ย สองปีขึ้นไปนะครับ หรือว่าเขายกตัวอย่างกรณีของเขาเนี่ยแหละผมก็จำไม่ได้ละ สองปีนะครับ ถึงจะเริ่มมาซ้อม speed work แล้วก็ ซ้อมเพื่อที่จะไปแข่งนะครับ ผมก็ชอบหลักคิดพวกนี้นะ บางทีอ่ะ ปีปีหนึ่งอ่ะเราก็ไม่ต้องลงงานเยอะก็ได้นะครับอย่างผมวิ่งมา สามสี่ ปีนะ ผมก็ยังไม่เคยลงงานวิ่งเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมชีวิตผมก็มีความสุขอยู่กับการวิ่งได้นะครับ อ่าเพื่อนๆพี่ๆหลายคนเนี่ย ที่เขาวิ่งเร็วที่เขาชอบลงงานวิ่งเนี่ย หลายคนเขาก็เลิกไปแล้วก็มีนะครับเพราะว่าบาดเจ็บหรือว่า หมดไฟหมด passion อะไรพวกนี้ครับ แต่ผมก็ไม่ได้ว่านะ ไม่ได้ว่าให้เพื่อนๆที่ชอบลงงานวิ่งนะครับเพราะว่าความสุขของคนเราอะเนาะ ความสุขของใครของมันนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็ลองค้นหาความสุขของตัวเองดูนะครับ สำหรับผมเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ประมาณ แปดจุดห้า กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็กลับถึงบ้านก็น่าจะได้ สิบ กิโลเมตรนะครับ ยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามผมมาโดยตลอด ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ของผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย วิ่งอย่างมีความสุขครับผมมามานี่แล้ว มา